อ่ะโอเคครับผมน่าจะขี่เฮาเดินมาถึงดาวอาถรรพ์เนี่ยจ้าพี่น้องจ๋าดาวที่89เด้อจ้าพี่น้องจ๋าเฮาจะไป90ดาวกันได้หรือไม่ มารับชมรับเชียร์กันด้วยจ้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปครับพี่น้องเขรุดครับพี่น้อง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
จอยคนดูรอบแรงสู้แล้วผมรอบแรงซูพรีมคนดูล้วนเลย ไปครับพี่น้อง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เขเฮาตกมาเม็ดน้ำเงินเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จากเม็ดแดงเฮาเม็ดน้ำเงินก็มีหัวใจเด้อ ปฏิเคขานังปฏิสังขานี่เกมนี้ดาบโตมาโอ้โห นี่โตแลนต่ำแลนต่ำไม่ได้เอ็นโซอ้อยแลนต่ำเฮ้าฉะนั้นพันพืชได้บาทเนี่ย เอ็นโซอ้อยอ้อยเอ็นโซเอ็นโซอ้อยอ้อยเอ็นโซเอ็นโซอ้อย กำลังไปจ้าผมไม้ปฏิเคขานาง เขขานางเราไปเบิ้งบูเฮ้าเราไปเบิ้งบูเฮ้าสวยเสียฟิกไปหนึ่งโอเค โอ้คาเฟ่
ดูบัฟฟ้าให้ที
เยนากำลังมาเอาบัฟฟ้ายายไปกันเด้อ เยนานพุ่งมามาหันเห็นแวบๆเยนากำลังมาโอเคเอ็นโซมาพร้อมได้ไปที่เรียบร้อย
ดูบัฟฟ้าให้ที
เยนาถึงจะตันหนึ่ง โอเคเฟิร์สบอสไป
Blood.
สวย โซโล่หนึ่งโซโล่หนึ่งสวย เจ็บ
You have defeated an enemy.
89ก็มีหัวใจด้วยน้องชาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
89 ก็มีหัวใจด้วยน้องชาย
Double kill.
ผมปี2 89ก็มีหัวใจด้วยน้องชาย ผมปี3 3 <laughs>
Ultimate.
วู้89ก็มีหัวใจน้องชาย
ถูกโจมตี
ไม่ใช่ปัญหาสวย89ก็มีหัวใจน้องชาย
ตี Abyssal Dragon
บ่ลาบบ่ลาบบ่ บ่ลาบบ่ บ่ลาบบ่ลาบบ่บ่ลาบบ่ถามจริงบ่ลาบบ่บ่ลาบบ่ บ่ลาบบ่
ลิลีนะ
บ่ลาบบ่ถามจริง บ่ลาบบ่ เฮ้ยว่าสิมันสิแกล้งโซมาบ่ลาบบ่ถามจริง89 ก็มีหัวใจ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้สีถึกลุ่ม เมชี
An ally has been defeated.
มันระวังนะในการเดินโอเค
กำลังไป
เขก็มีหัวใจเขก็มีหัวใจเด้อเขก็มีหัวใจเด้อ โอ้ยชิบหายเอ้ยนาตยาเม็ดแดง โอ้ไม้โอ้ไม้ เคก็มีหัวใจ ผมบีซี ผมไม้
กำลังไป
ผมไม้ ผมบีซี
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
89ก็มีหัวใจ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
89ก็มีหัวใจได้พี่น้อง เป็นเดือนค่าฝึกงานโจมคนดูไอ้ขาประจำไอ้หายไป
An enemy has been
หลายคน แห้งอ่ะ
ฝากดู buff แดงศัตรูที
defeated.
ผมไม้ผมไม้ ผมไม้โสม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม้89ก็มีหัวใจได้พี่น้อง89ก็มีหัวใจเด้อ89ก็มีนี่คือแผนนี่คือมันคือแผนไง89ก็มีหัวใจเด้อเค89ก็มีหัวใจเด้อเค89ก็มีหัวใจเด้อ89ก็มีหัวใจเด้อ89ก็มีหัวใจได้89ก็มีหัวใจได้เคอย่ามาลองดีครับเค89ก็มีหัวใจเด้อ อย่ามาลองดีครับเค โอ้ไม้โอ้ไม้โหนมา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 ทำไมโหนมาทำไมโหนมาทำไม
โจมตีป้อมศัตรูเลย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โหนมาทำไม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โหนมาทำไม89ก็มีหัวใจได้ โหนมาทำไม อะไรไม่ชี้โอเค
An enemy has been defeated.
ไม่ชี้สวย เฮ้ยเลี้ยหน้าไปไม่ชี้
ช่วยด้วย
เดี๋ยวได้แป๊บแป๊บแป๊บ เลี้ยหน้าไป แต่ที่เราก็มีหัวใจ ดึงฉันไปดึงฉันดึงฉันไปดึงฉันไปดิล่ะดึงฉันไปดึงฉันไปดิล่ะดึงฉันไปดิดึงฉันไปแน่ ดึงฉันไปแน่ดึงฉันไปได้บ่อันตีฉันน่ะ อันตีฉันล่างได้เด้ล่างดึงได้เด้อันตีฉัน โอ้ไม้โอ้ไม้ อ้าวแบบนี้อ้าวเอนโซก็มีหัวใจ ดึงฉันอีกเนี่ยดึงฉันอีกดึงฉันอีกเลยดึงฉันอีกเลยดึงฉันอีกนะ
ป่ามาช่วยที
ดึงฉันอีกนะโอ้ไม้
ป่ามาช่วยที
ป่ามาช่วยทีกำลังไปมันไปกันหลายแท้ไปน้ำฉันนะ เทียบมีอยู่บ่สองตัวโอ้เจ้าฉันนะ เทียบมีสองตัวโอ้ไม้
Your team has destroyed a tower.
โลดาวไปนึงโอเค โอ้ไม้
I won't be shackled by
โอ้ไม้
empty title.
โอ้ไม้ โอ้บีหา โอ้บีหา ว่าก็มีหัวใจ ลิเรียอะไรปูดทะลุ โอ้ไม้โอ้ไม้ เอาดิล่ะโอ้มีคนเขาล้างออย ออยเขาล้างตวนโอเคออยเขาล้าง ตวนออยเขาล้างสวย เอ้ย ตกใจตกใจตกใจ ออยเขาล้างออยเขาล้าง ออยเขาล้าง สวยครับพี่สวยครับพี่ดีครับน้อง สวยครับพี่ดีครับท่าน ผมไม้
Granted divine fate cannot bear it.
ผมไม้ ง่วงยังยาย ง่วงแล้วยายโอ้ย ไม่ดึกเลยแอร์ ยังไม่ดึกเลยครับน้องแอร์
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมไม้ จบเกมนี้อ่ะผู้กลางแตกว่ะ กลางแตกว่ะไอ้มาสูงโพดโทษได้หลาย ไอ้มากลางสูงสูงโพดอ่ะได้บนกัน
ดูแลป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำได้บนเอา ผมไม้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 โอ้ยอันตีกับหลังอยู่นะหน้าตากี จบเกมนี้ก่อนได้ป่ะคนดู
Your team has
ผมปี ลิดาน่าก็มีหัวใจนะ
An enemy has been defeated. An ally has been
สู้ๆจ้าแอร์ นะโอเคนะแอร์เชียร์หน่อยเกมนี้ ผมปี ส่งลุงไป90ก่อนนะแอร์ โอเค ผมไม้ ผมไม้
Your team
ผมไม้ผมปี ผมไม้ กำลังไปนะคะ
Who decides
กำลังไปนะคะผมไม้ ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้สวยค่ะ
Team has destroyed
ผมไหมคะ ผมไหมคะ ผมไหมคะผมไหมคะผมไหมผมไหมผมไหมคะผมไหมคะ ผมไหมคะอ้าว ผมไหมคะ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 
Enemy has been defeated.
อย่ามาใกล้กับเขค่ะเพื่อนฉันเติมไวค่ะ อย่ามาทำกับเขค่ะเพื่อนเติมไวค่ะป้อมกลางผมไม้ ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ผมบี
Team has destroyed a tower.
สวัสดีเคขานัง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอบคุณจ้าขอบคุณติดตามใหม่ค่ะพี่น้ำ
Team has destroyed a tower.
ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้
An enemy
ขอบคุณก๋วยจ้าก๋วยเจ๋งขอบคุณครับก๋วยจับวะ <laughs> ลุงเอ็มกินได้ก็จับหลายอยู่อุบลราชธานีเอาฝากเชียร์เขอุบลนะจ้า
ระวัง Dark Slayer
ผมไม้ผมไม้ ผมไม้พี่น้ำผมไม้ ผมไม้ผมบอ ผมไม้ ผมไม้ อ้าววิกดูดสวยงามครับผมถึงจะดูดคลิปไปก่อนแต่ก็ไม่เป็นไร ผมไปก่อนสวัสดีครับลุงสวัสดีครับครูเรน สวัสดีครับน้องตี้น้องตี ผมไม้ ผมไม้ผมปี ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ผมไม้ผมปี ฆ่าผมทำไมผมตุยหรอผมไม้ ผมไม้พี่น้ำ พี่น้ำขมปี
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ผมไม้พี่น้ำผมไม้พี่น้ำผมไม้ผมไม้พี่น้ำ หาไปด้วยกันพี่ดูพิมพ์คำว่าหาหน่อยเร็วหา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  หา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 ถุงนิ้วมาใส่ด้วยครับพี่น้อง ไปหาถุงนิ้วมาใส่กันอยู่ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับตะกร้าหรือว่ากระเป๋าหน้าโปรไฟล์ช่องลุงเอ็มเกมมิ่งนะครับ แพ้เลยพี่น้ำ ทำไมอ่ะลุงเอ็มชื่ออะไร ชื่อเอมมี่จ้า ผมอี ขอบคุณครับน้องแอร์ขอบคุณครับ ไอเทมประมาณนี้นะครับไอเทมนะครับผมไอเทมผมปีนะครับคนดูนะครับลองไปเล่นดูนะครับผมปี